กลับเข้ามาช่วงนี้ค่ะ พลังชุมชนนะคะ ในรายการพลังชุมชนค่ะ พี่ประพจน์คะจะชวนไปพูดคุยดูน้ำจิตน้ำใจค่ะ
ครับ
ของพี่น้องทางภาคอีสานนะคะ ขบวนองค์กรชุมชนภาคอีสานเขาร่วมมือร่วมใจร่วมแรงนะคะ ระดมข้าวสารอาหารแห้งพืชผักสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะคะ ขนเข้ามาช่วยคนในเมืองกรุงกันค่ะนะ ก็ไปดูซิว่าเขาเข้ามาช่วยกันยังไงมาช่วยกี่ครั้งกี่คราวกันแล้วนะคะ เท่าที่ทราบรู้สึกจะไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะะไปคุยกันกับคุณณัฐนิชาอัครหัวจันทร์ค่ะ อัครหาจันทร์นะขออภัยค่ะ ผู้ประสานงานเครือข่ายบ้านมั่นคงภาคอีสานค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนันนิชา
ค่ะ
สวัสดี
อัครหาจันทร์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่อ๋อย
สวัสดีค่ะ คุณประพจน์ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะ ปลอดภัยดีนะคะ
<laughs>
มี
ปลอดภัยดีครับ
สบายดีนะคะ
สบายดีครับ เนี่ยเรื่องที่จะถามก็คือสถานการณ์โควิดเนี่ย
ค่ะ
พี่น้องอีสานไม่ได้รับผลกระทบเหรอโควิด สิบเก้า เนี่ย
ได้รับค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบกับพี่น้องในกรุงเทพแล้วรู้สึกว่าเขาหนักกว่าเราอะค่ะ พี่น้องอีสานก็อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องรายได้เรื่องอะไรบ้าง
อืม
เรื่องอาชีพที่ หลายที่ที่พี่น้องไป คือพอจะไปที่ไหนมันก็ไปลำบากขึ้น มันต้องระวังทุกคนนะคะ ยิ่งในเมืองใหญ่ๆไม่รู้ว่าใครมาจากไหนนะคะ
อืม
มันไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าในชนบทเนี่ยมันก็มีระบบที่ที่พี่น้องดูแลกันใครเข้าออกเขาก็พอจะรู้ว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในในตำบลในหมู่บ้าน อันนี้ก็จะมีระบบที่ที่ดูแลกันพอจะได้อะค่ะ ส่วนพี่น้องในเมืองก็ค่อนข้างลำบากอะค่ะ
อืม
ก็จะไปไหนมาไหนก็ต้องระวังตัวเองอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าคนที่เดินอยู่ข้างๆไม่รู้เขามาจากกรุงเทพอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าคนกรุงเทพเป็นคนแพร่เชื้อไปนะจะกังวลมากเลยถ้ามีคนในเข้าพื้นที่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ฮะ ทีนี้พี่น้องเครือข่าย
ไม่ใช่แค่คนกรุงเทพหมายถึงคนที่อื่นด้วยอะค่ะ ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนคนก็เป็น
ไม่ได้โทษคนกรุงเทพ
เป็น เป็นตาย่านคนกรุงเทพไปแล้วตอนนี้เนาะ ไปที่ไหนเนาะเออ
เออ ที่ที่อื่นก็ย่านคือกันค่ะ
ทีนี้ <laughs> ทีนี้ในเครือข่ายบ้านมั่นคงพี่น้องอีสานเนี่ยคิดอ่านกันยังไง พอ พอเห็นสถานการณ์ตัวเองก็ เอ่อ พอ พอจะจัดการได้ พอเห็นพี่น้องกรุงเทพเนี่ย เอ่อ มีความห่วงมีความกังวลใจอย่างไรครับ
คือตอนที่คือเราโดยปกติเนี่ยเราจะมีการประชุมร่วมกับพี่น้องเครือข่ายทั่วประเทศ อ่ายิ่งช่วงโควิดเนี่ยบ่อยมากเลยบางวันอดประชุมซูมจนถึง สามถึงสี่ ทุ่ม ซึ่งเราจะคุยกันช่วงเย็นๆกับพี่น้องในเครือข่ายถามสารทุกข์สุขดิบกัน
ครับ
แล้วก็พี่น้องกรุงเทพก็ก็เล่าให้ฟังว่าในพื้นที่เขาเป็นยังไง
ครับ
ซึ่งพอเรา เห็นเขาพูดบางพี่น้องบางคนถึงกับน้ำตาร่วงอะค่ะ คือ
อืม อืม
คนในชุมชนป่วยแต่ไม่มีโรงพยาบาลที่จะมารับเขาต้องอยู่กับ
อืม
คนที่ติดเชื้อโควิด อ่าบางชุมชนก็ ยี่สิบสามสิบ คน มีทั้งคนที่ยังไม่เป็น
ครับ
ซึ่งพอเราเห็นแล้วเราเขาก็จัดการอะไรไม่ได้ เพราะเพราะระบบในกรุงเทพมันรับไม่ไหวจริงๆ อันนี้เราก็เข้าใจพอเห็นความเดือดร้อนของพี่น้อง
อืม
เราก็รู้สึกว่าอะไรบ้างที่เราจะช่วยพี่น้องได้ เขาก็จะเล่าให้เราฟังว่าเขาเขาอยู่ทุกวันนี้เขาทำเขาดูแลกันยังไง
อืม
อ่ายาไม่มีเขาทำยังไง
ครับ
หมอยังไม่มาก็ทำยังไง เขาก็จะเล่าให้เราฟังว่าการแก้ไขปัญหาเขาเขาเขาใช้วิธีไหน
อืม
อ่าในการแก้ไขปัญหาเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยอ่าหาฟ้าทลายโจรยากหาอะไรยากสิ่งที่เขาทำได้แล้วก็ทดลองทำแล้วก็มันมันได้ประโยชน์มันสามารถช่วยพี่น้องได้ก็คือตอนแรกอ๋อก็เข้าใจว่ามันจะใช่หรือเปล่าเครื่องต้มยำอะค่ะ
ครับ อืม อืม
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมกระเทียม
โอ้ ครับ
อ่าซึ่งมันเป็นของที่เราถ้าเราพูดก็บ้านๆนะคะมันจะไปช่วยพี่น้องได้ยังไงแต่เขาพอเขาพูดถึงว่าเขาเอาไปต้ม
<chuckles> ใช่ ครับ
เอาไปต้มแล้วก็สูดดม
อืม
ใช้วิธีสูดดมมาค่ะอ่าถ้าถ้าเป็นบ้านเราเหมือนตู้อบสมุนไพรแต่ว่าเขาทำได้ไม่ถึงขนาดนั้นเขาก็เอาสมุนไพรพวกนี้ค่ะใส่หม้อหุงข้าว
ครับ อา อืม
หม้อหุงข้าวแล้วก็ปล่อยให้ไอขึ้นมาแล้วก็สูดดมมันทำให้จมูกเขาโล่ง
ครับ โอ
อ่าเขาก็รู้สึกส้ บายขึ้นหายใจสะดวกแล้วก็จากที่ระคายคอหรือมีเสมหะมันก็โล่งอะค่ะเขาก็ทำไม่ยากคุณประพจน์แค่ต้มหม้อยาในหม้อหุงข้าวแล้วก็เอาผ้าคลุมหัวผ้าขาวม้าผ้าเช็ดตัวอะค่ะคลุมหัวแล้วก็ไปโอบหม้อหุงข้าวอ๋อแล้วบอก
โอ้ ครับ โอ้ <chuckles> โอ
มันช่วยได้จริงๆเหรอ
้ เออ
แต่พี่น้องก็ยืนยันว่าใช้ได้เขาถึงขนาดพอเขาพูดถึงถึงขนาดมันไม่มีมันหายากตลาดปิดของก็แพงอ๋อไม่คิดว่าขิงข่าตะไคร้กระชายจะถึงกระชายจะถึงโลละสองร้อยกว่าบาท
โอ้ เออ ใช่ๆก็ใช่
บ้านเรายังแปดสิบบาทยังได้ เขาพูดถึงขนาดว่ามันหายากยากถึงขนาดต้องต้มน้ำ
ครับ
ต้มยาแล้วก็ตักน้ำใส่ใส่ถุงอะค่ะแล้วแบ่งไปแต่ละบ้านเพื่อให้เขาไปต้มต่อ
ครับ โอ้
เขาพูดถึงขนาดนั้นคือมันไม่มีสมุนไพรที่จะแบ่งให้พี่น้องมันไม่มีข่าตะไคร้ที่จะแบ่งให้พี่น้องต้องแบ่งเป็นน้ำต้มอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าบ้านเราไม่มันเป็นพืชผักสวนครัว
ครับ อืม ครับ ไม่ไม่ อืมมันไม่ไม่อดไม่อยาก
มันยังพอหาได้
บ่อึดบ่อยากเนาะเออ
มันบ่อึดบ่อยากอยู่หน้าไผกับนี่อยู่สวนไผกับนี่นะ
<chuckles> นั่นล่ะ เออ
เราก็ ค่ะออยก็เลยกลับมาออยก็มาเล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องในเครือข่ายฟังเพราะในในภาคอีสานก็จะมีกลุ่มไลน์มีช่องทางในการสื่อสารกันพี่น้องตั้งแต่เราเจอวิกฤตโควิดมาเราก็ทำงานด้วยกันมาตลอดในแต่ละเมืองในแต่ละเครือข่ายมันก็จะมีช่องทางสื่อสารเออก็เอาเรื่องนี้มามาเผยแพร่ให้กับพี่น้องในเครือข่ายทราบว่าเออสถานการณ์พี่น้องในกรุงเทพเป็นอย่างนี้นะอ่าแล้วเขาใช้วิธีนี้ในการดูแลรักษาตัวเองก่อนที่จะเข้าถึงระบบสาธารณสุขแล้วก็มันช่วยมันช่วยได้ในระดับหนึ่งเราก็เลยเออเราจะทำยังไงพี่น้องก็บอกว่าโอ้อยู่นาค่อยเยอะอยู่สวนค่อยเยอะบ่อึดบ่อยากคือว่าล่ะค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ เออ เออ
เขาก็บอก
ครับโอ
ถ้าจะเอาถ้างั้นเราก็ระดมกันตอนแรกก็เริ่มจากไม่กี่เมืองแม่หนองส่งข้าวสารมาแม่หนองชุมแพส่งข้าวสารมาพ่อหอม
้ อืม อืม
โนนสมบูรณ์ส่งขิงข่าตะไคร้มากลายเป็นว่าวันแรกเราได้ช่วงวันที่สามสิบกรกฎาคมถ้าอ๋อยจำไม่ผิดเราได้รถ
อืม ครับ ครับ
สมุนไพรขนไปให้พี่น้องที่กรุงเทพสักสี่ตันนะคะคือรถขนผักที่มั้นข้อสูงๆนะคะหนึ่งคันรถอันนี้ไปก่อน
โอ ครับ ๆ
คุณประพจน์
ครับ
ไม่คิดว่าพี่น้องจะช่วยได้อ๋อก็ถามย้ำกับพี่น้องอีกนะว่าสิ่งที่ได้ไปมันมันได้ประโยชน์กับพี่น้องไหมถ้ามันเป็นประโยชน์พี่น้องอีสานก็พร้อมที่จะระดมของพวกนี้เพื่อช่วยพี่น้องกรุงเทพเขาก็บอกว่าเขายินดีแล้วก็ขอบคุณที่พี่น้องอีสานไม่ทิ้งพี่น้องกรุงเทพในช่วงที่
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
ยากลำบากก็หลังจากนั้นออยก็ลดระดมไปได้อีกสามครั้งรวมครั้งแรกก็เป็นสี่ครั้งอะค่ะวันนี้เพิ่งปล่อยรถออกไปตอนสิบโมงเช้าอีกสี่ตันทั้งสมุนไพรและข้าวสารก็รวมๆแล้วตอนนี้ที่อีสานส่งไปน่าจะได้รถรถกระบะที่ขนผักอะค่ะบรรทุกได้สี่ตันเนี่ยสามคันรถแล้วก็สิบล้ออีกคันนึงค่ะ
อื ม โอ้ ครับๆโอ้โฮ โอ้โฮ
ไปได้เยอะทีนี้มันไม่ใช่แค่เครือข่ายพี่น้องบ้านมั่นคงอะค่ะมันรวมถึงพี่น้องเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนในภาคอีสานพี่น้องสวัสดิการชุมชนในภาคอีสานในแต่ละจังหวัดเขาก็รวบรวมแล้วก็ขนมาว่าเราใช้สำนักงานภาคอีสานนะคะเป็นศูนย์รวบรวมสิ่งของก่อนที่จะส่งเข้ากรุงเทพมาค่ะคุณประพจน์ซึ่งพี่น้องทุกทุกองค์กรก็จะบอกว่าจะเอาอีกเท่าไหร่ก็บอกนะตอนนี้ของเข้ามาทุกวันพรุ่งนี้ก็พี่น้องสกลจะขนมาให้อีกนะคะ
ครับผม อืม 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 ครับ โอ้โฮ ฟังดูแล้วขนลุกเลยนะ
พี่น้องโพนทรายก็เครือข่ายพี่น้องทุ่งกุลากำลังสีข้าวน่าจะได้สักสามตันนะคะ
เพราะว่า อืม โอ้
รวมทั้ง ข้าวนารวมของเขาด้วยอะค่ะอันนี้ก็
ครับ
น่าจะได้ข้าวอีกสักสามตันจากพี่น้องเครือข่ายทุ่งกุลาค่ะคุณประพจน์อันนี้ก็
โอ้โฮ
ก็มันทำให้เห็นพลังเครือข่ายพี่น้องแล้วก็ไม่ได้เลือกว่าพี่น้องเมืองชนบทพี่น้องเครือข่ายไหนแต่พวกเราคือพี่น้องเครือข่ายชุมชนที่จะ
ใช่
ดูแลกันนะคะ
ครับ ครับ เวลาบ้านไหนมีปัญหาพื้นที่ไหนมีปัญหาเราก็เหมือนรุมกันไปช่วยเหลือให้การช่วยเหลือดูแลแบ่งปันกันเนาะ อันนี้คือเครือข่ายคำว่าเครือข่ายจริงๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม โอ้โห
ในช่วงที่คือในช่วงที่น้ำท่วมอีสานช่วงปีหกสองพี่น้องภาคใต้พี่น้องกรุงเทพภาคกลางภาคเห่นือก็มาช่วยเราอะค่ะในช่วงที่พี่น้องในกรุงเทพ
เรียกว่า ใช อืม อืม
ได้รับวิกฤตเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องแล้วก็พอเห็นพี่น้อง ใช้ประโยชน์จากมันได้เราก็พยายามที่จะรวบรวมแล้วก็ส่งให้อะค่ะอันนี้
ครับผม
ก็
อืม
เห็นอกเห็นใจพี่น้องกรุงเทพปริมณฑลไม่ใช่แค่เครือข่ายพี่น้องบ้านมั่นคงไม่ใช่แค่เครือข่ายพี่น้องที่ทำงานร่วมกับพอชแต่หมายถึง
ฮะ ครับ
พี่น้องทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็เจอสถานการณ์นี้อะค่ะ ค่ะ
โอ้ ได้ทราบอีกว่าเครือข่ายของพี่น้องเนี่ย บ้านมั่นคงเนี่ย งบประมาณในการที่จะสนับสนุนชุมชนในการแก้ปัญหาโควิดเนี่ย ได้ข่าวว่าเทให้พี่น้องกรุงเทพปริมณฑลทั้งหมดเลยไม่ใช่เหรอที่ผมได้ยินมา
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
ในรอบในรอ้บนี้
โอ
งบประมาณที่พอชสนับสนุนแก้ไขปัญหาโควิดประมาณสามสิบล้านนะคะคุณประพจน์พี่น้องทั้งสี่ภาคไม่มีใครขอเลยก็จะเทให้กับพี่น้องในเขตกรุงเทพปริมณฑลทั้งหมดนะคะ
ครับ อืม อื
เพราะเรารู้สึกว่าเขาลำบากกว่าเราอะค่ะเรายังมี
ม ครับ
อะไรที่จะพอดูแลตัวเองได้แล้วในช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดมารอบระลอกที่หนึ่งที่สองที่สาม
ครับ
พวกเราก็ได้งบส่วนหนึ่งจากพอชมาในการที่จะสร้างพื้นที่ความมั่นคงทางด้านอาหารมีการเตรียมตัวพอสมควรนะคะ
ครับ
เราก็มีครัวชุมการทำครัวชุมชนทำเรื่องฟู้ดสแตมเยอะแยะไปหมดนะคะ
ครับ ครับ อื
มีการใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ในการปลูกพืชผักสวนครัวพืชสมุนไพรเตรียมพร้อมกันพอสมควรค่ะคุณประพจน์
ม ครับ
ค่ะ
โอ้โห ต้องชื่นชมพี่น้องเครือข่ายจริงๆนะ ภาคอีสาน เครือข่ายองค์กรชุมชนทั้งหมดเลยเนาะ ในการที่จะรวมกันช่วยเหลือพี่น้องกรุงเทพและปริมณฑลเนาะ
ค่ะ
เอาละช่วงท้ายเนี่ยพี่อ๋อย
ค่ะ
เราเหลือเวลาไม่มาก แต่อยากให้พี่อ๋อยสื่อสารกับพี่น้องหน่อยว่าพี่น้องอีสานทั้งหมดเนี่ยส่งใจมาช่วยเหลือพี่น้องชุมชนในกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดเนี่ยเป็นให้กำลังใจให้กันในช่วงท้ายในฐานะเครือข่ายร่วมกันครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงแล้วก็มีการระบาดแล้วก็เห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจพี่น้องนะคะแล้วก็พี่น้องในส่วนของภาคอีสานเราก็พร้อม ที่จะช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูล พี่น้องในส่วนของ ที่ได้รับผลกระทบนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกต่อไปอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ขอบคุณพี่อ๋อยเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
ค่ะเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณประพจน์ค่ะ